พี่แอนมาเขา
มาเขา
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เราจะไปตกปลาที่ Secret Lake นะคะ แต่ก่อนออกเดินทางเดี๋ยวเราต้องไปเติมน้ำมันกันก่อนค่ะเดินทางมาถึงปั๊มน้ำมันแล้วนะคะท่านผู้ชมซึ่งปั๊มน้ำมันนะคะที่ประเทศไอซ์แลนด์นะคะ ก็จะเราจะต้องเติมเองนะ กำลังขับรถไปหาพี่แอนแล้วก็พี่ดีนะคะ ค่ะท่านผู้ชมตอนนี้โบก็ขับรถมาถึงแล้วนะคะ พี่เขามาตั้งแคมป์ นี่เก็บแล้วเด้อจ้ะเก็บแล้ว มีครบหมอไห แล้วเฮาเฮาคือเก็บอะเฮาคือเฝ้าเก็บแล้วจ้ะ
ไม่ได้เก็บ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บ่เฮาเก็บแต่เครื่องครัวเฮาซื้อ
อ๋อ
ปลายังปิ้งอยู่
มีหอดคกหอดสากพร้อม
อืม
พี่แอนมาเขา
มาเขา
ค่ะท่านผู้ชมหลังจากที่โบกินข้าวเสร็จเรียบร้อยนะคะ คือมาถึงพี่ๆเขาก็กำลังกินข้าวพอดีนะคะ โบก็เลยกินข้าวไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้พี่ๆก็ลงไป ตกเบ็ดแล้วนะคะ แต่ว่าแฟนโบอะเอารถไปตีกอล์ฟนะคะ ตอนนี้แฟนยังไม่มานะคะ โบก็เลยรับหน้าที่เป็นผู้กลขี้กระเดือนก่อนนะคะ ความจริงแล้วโบก็เอามาค่ะ แต่ว่า ขี้กระเดือนก็เลยติดไปกับรถนั่นนะคะ การหาขี้กระเดือนครั้งนี้คือพีชีพมากเลยนะคะ ทุกคน ดูสิคะมันชันมากเลยนะคะ แล้วก็โบก็ใส่รองเท้า รองเท้าแตะนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าโบน่ะเอารองเท้าแบบรองเท้าตกปลาไว้ในรถนะคะ เดี๋ยวค่อยๆลงไปนะคะ โอ้เจอแล้ว เจอแล้วนะคะท่านผู้ชมหนึ่งตัวนะคะ เดี๋ยวเอาไปให้พี่เขาก่อนนะคะ เห็นไหมคะ เอาใส่ไม้แล้วกัน ตัวก็น้อยน้อยนะคะ ต้องอันนี้ไม่แน่ใจว่าพยาธิหรือว่าไส้เดือนนะ พี่ๆเขาก็ตกกันอยู่อีกทางหนึ่งนะคะ ส่วนโบก็จะตกอยู่ทางนี้นะคะ เดี๋ยวโบก็จะเตรียมอุปกรณ์แล้วก็เดี๋ยวจะลองลงไปขว้างข้างล่างนี้ดูนะ ตอนนี้ก็แต่งตัวก่อนนะคะทุกคนมันเริ่มหนาวแล้วนะคะ ตอนนี้มันก็สี่ทุ่มแล้วค่ะ น้ำนิ่งมาก คนเยอะมากเหมือนกันนะคะ แถวนี้ตอนนี้ ชั่วโมงครึ่งแล้วนะคะ เราก็ยังไม่ได้เห็นปลาหรือว่าปลายังไม่กระโดดเลยนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็สี่ทุ่มกว่าจะห้าทุ่มแล้วนะคะ ดูสิคะท่านผู้ชม คือมันแบบว่าน้ำก็นิ่งมากเลยนะคะ ซึ่งโบคิดว่าพอน้ำมันนิ่งมากๆอ่ะ ทุ่นของโบอ่ะ ลมมันไม่ตีใช่ไหมคะ มันก็เลยทำให้ปลาไม่เห็น เหมือนกับมันไม่ไม่ได้ล่อปลาเข้ามานะคะเดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านกันแล้วค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ เราไม่ได้ปลาเลยค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย